สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ KruMaprang พรพิมลชัยวงศรีคุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆ เรายังไม่ลืมกันเนาะวันนี้นะคะคุณครูมี สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้นักเรียนได้ทบทวนในช่วงนี้นะคะ ก็คือเรื่องของสิ่งของต่างๆนะคะ รวมถึงของเล่นและของใช้ที่นักเรียนรู้จักกัน ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันว่า ของเล่นหรือของใช้ที่นักเรียนรู้จักนั้น เขาทำมาจากวัสดุอะไรนะคะ อย่างง่ายๆเลยที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้กับนักเรียนดูในวันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยเจ้านี่จ้ะ สิ่งนี้นะคะก็คือถังขยะนะคะ ถังขยะเขาทำมาจากอะไร ถังขยะก็ทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ลองไปสำรวจดูนะคะว่าที่บ้านของเรามีสิ่งของอะไรนักเรียนลองยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งอย่าง พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าสิ่งของสิ่งนั้นคืออะไร แล้วก็ทำมาจากอะไรอ่ะคุณครูมีตัวอย่างอย่างที่สองมาให้ดูนะคะ สิ่งนี้จ้า แก้วนะคะ แก้ว ในส่วนของแก้วนี้ก็จะมีวัสดุที่ใช้ทำในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นถ้าเป็นแก้วกาแฟก็ทำจากพวก แก้วหรือพวกเซรามิกนั่นเองนะคะ หรือบางคนบอกว่าคุณครูเป็นแก้วน้ำดื่มพลาสติกได้ไหม ได้จ้านะคะ หรือจะเป็นแก้วที่ทำจากอลูมิเนียมก็ได้นะคะ แก้วก็จะมีลักษณะในหลาย ๆ รูปแบบ อันนี้คุณครูก็ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย